เจ็ด เคล็ดลับละลายกาวตราช้างที่ติดอยู่ให้หลุดออกง่ายๆ ต้องลองค่ะ กาวตราช้างนอกจากจะเป็นของใช้อเนกประสงค์ที่สามารถใช้ซ่อมของแตก หัก พังได้แบบเหนียวแน่นแล้ว หากไม่ระมัดระวังในการใช้กาวตราช้างนี้ มีหวังเผลอติดมือให้เกิดความรำคาญอยู่เรื่อยๆเลย วันนี้ทางไข่เจียวเลยมีวิธีละลายกาวตราช้างให้หลุดออกได้ง่ายๆ ด้วยเจ็ดวิธีนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้น้ำอุ่น เมื่อนิ้วมือโดนกาวตราช้างให้รีบแช่นิ้วมือในน้ำอุ่นก่อนค่ะ เพื่อให้ตัวกาวอ่อนตัวลง แล้วค่อยๆล้างออกด้วยสบู่ค่ะ สอง เช็ดออกด้วยน้ำยาล้างเล็บ ใช้สำลีชุบน้ำยาล้างเล็บให้ชุ่มๆ แล้วนำมาเช็ดที่นิ้วที่ติดกาวตราช้าง แต่ก่อนเช็ด ต้องนำสำลีวางโปะสักพัก ให้ยาล้างเล็บซึมติดผิวก่อน แล้วค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็ออกได้แล้วค่ะ สาม น้ำยาล้างจานและสกอตไบรท์ เมื่อโดนกาวผิวสัมผัสจะแห้งแข็ง เป็นสีขาวรู้สึกน่ารำคาญ ให้ล้างน้ำเปล่าโดยทันทีแล้วบีบน้ำยาล้างจานบนสกอตไบรท์เล็กน้อย ให้นำมาถูตรงที่โดนกาวตราช้างติดสักครู่ กาวตราช้างจะค่อยๆหลุดออกจากผิวหนังได้แบบไม่เหลือคราบเลยค่ะ สี่ มะนาว เมื่อโดนกาวตราช้างติดมือลองใช้มะนาวถูๆไปเรื่อยๆสักพัก คราบกาวที่ติดมือก็จะหลุดออกได้ง่ายๆค่ะ ห้า เนย ปาดเนยลงบนผิวหนังที่บอบบางของเราแล้วถูจนผิวนุ่ม แล้วกาวก็จะค่อยๆหลุดออกมาอย่างง่ายดายค่ะ หก ผงซักฟอก ผสมผงซักฟอกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยในน้ำร้อนหนึ่งถ้วย แล้วค่อยๆขัดและถูไปเรื่อยๆสักพัก กาวก็จะหลุดออกได้ง่ายๆค่ะ เจ็ด ปิโตรเลียมเจลหรือวาสลีน เพียงป้ายวาสลีนบริเวณที่โดนกาวตราช้างติด แล้วค่อยๆถูสักพัก กาวก็จะหลุดออกไปอย่างง่ายดายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะคะ หากใครที่โดนกาวตราช้างติดมือก็ลองเลือกวิธีที่เรานำมาฝากไปใช้กันดูได้นะคะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ